ตู้ฟรีตู้ฟรี เฮ้ย
สรุปเพจแว่นออฟนัทนี่คือขายแว่นจริงๆหรือเปล่าครับเห็นมีมเต็มเลย
เออ เฮ้ยมามามา
ปกติเพจแว่นต้องโพสต์ขายแว่นวันนี้มีโปรโมชั่น อย่าลืมซื้อนะครับโปรโมชั่นกำลังจะหมดวันนี้นะอะไรอย่างงี้โปรโมชั่นกำลังหมดเดือนหน้าอย่าลืมซื้อ
ทำอะไรแล้วลุงทำอะไรแล้วลุงทำเถอะ เย็นไทยรัฐมันยังเคยโปรโมทข่าวไอ้เฮียวีทูเบอร์
<chuckles> แต่ไทยรัฐขโมยเนี่ย ช่องที่โม้ที่สุด อีกครั้งหนึ่ง
ทำไมเสียงมันไม่ออกไอ้นี่วะ
อาผมเคยไปออกข่าวไอ้ ลูกเขาโดนจับไปทำแรงงานต่างชาติต่างด้าวดิ ตั้งแต่ 2014มั้ง
เสียงไม่ออกอันนี้วะ
กูไปไอ้เฮียกูเคยออกคสชไอ้
เออโอเคโช ไปโผล่ตอนลุงตู่กำลังปราศัย
แม่งถ่ายติดโกไอ้เฮียแม่งยืนพูดคุยตอนนั้นไปไอ้สถาบันเฮียยานอวกาศเฮียแม่ง
ใช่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 
โคตรไกลที่ไหนก็ไม่รู้ลืม
เพจ
ดูอยู่ปะ
โลหะอยู่ธรรมราช
มาแล้วมาแล้ว
เมื่อกี้ปืนมีแล้วอันนี้มีแล้วไม่ใช่เหรอ <chuckles>
เอ้ยแต่ไม่มีตัว
เอาตัว
<coughs>
เอาไปทำไม
จอดดูยัง หนึ่ง
ไม่รู้
นานเกียน
เขามองกันอยู่
เลย
<chuckles> ไอ้สอง
เฮ้ยรถ
มีคำว่าธรรมดาเนี่ย
ถ้าเหมาตู้แบบแล้วแบบว่ามันจบหรือแค่เอาตัวท้ายเหี้ย
ไม่ ไม่นะ
เดี๋ยวเราละเป็น
ปกตินะ ปกติมันต้องเหมาไว้เพราะมันต้องเอา CP คืน
ร้อนเหรอ ไม่
รอบแล้วเป็นรอบอันนี้เป็นรอบแล้ว เออ <chuckles> อะไรเงี้ย
เฮ้ย
ต่อไปก็จะสองขวา
CP ไม่เพิ่มวะ
สองขวาบนนี้
มีใครอยู่นะ
คอยดูสองขวาบนหมด
เฮ้ยนิว
นั่นไง
ว่าแปลกๆว่าจอด
เรียบร้อย เรียบร้อยเหี้ย
มึงโดนเดี๋ยว
มันแก้เปล่าวะ
เรียบร้อย
เอ้ยไม่
เออ เกือบ เกือบเกือบเกือบ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เกือบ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 
อ๋อคือ ถ้าเรามีของซ้ำแล้วเราสุ่มตู้เดิมเราจะได้ CP คืน
อ่าใช่แต่ปกติมันจะเด้งขึ้นตรงไอ้นี่เว้ยเด้งขึ้นตรงหน้าจอไอ้เหี้ย
แบบไอ้ตู้นั่นแหละจอดไอ้อะไรนะ
แต่นี่ไม่
นิมบัตป่ะ
ปืน
ทุกตู้เลยเหี้ยไม่ใช่ตู้นี้ตู้เดียวเลยสัส
ปืน
เฮ้ย
น่ะบอกแล้วปืนไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไป
<chuckles> ระดับสองแล้ว
ส่วนที่สอง
เต็มเลย
มันเป็นความไม่ออกเนี่ย
พองไอ้เหี้ย4,500เลยวะ
เหี้ยทุนคืน2,900
ไอ้ที่นิวเรื่องของ4,500พีพีตุ๊ก
เออ
มีคีดีนิวดีนิวคีดี4,500มันต่อคนจริง
รวยเละเลย
เหลือใช้จริง 2,000 CP ไอ้สัส
เอาตัว
เออแล้ว skin เลียนิวเติมเลย
หัดตูดมาหัดตูดมา
เนี่ยแหกเดี๋ยว
ทีมกับละครอีพิก มึงใช้4,600 4,000 พีพี
4,600เพื่อ epic ตัวเดียวไอ้เหี้ย
ได้ไหม มึงบ้า
แม่เป็นคนแบบ
เอ้ยไอ้นั่นหมดไปยังวะ
อะไร
เออมันได้ปืนอะไอ้เหี้ยหมดไปแล้วนี่หว่า
<laughs> ก็วันนี้ได้เอาตามไหมเคยเห็น
ไม่ทันเปิดว่ะ มัน
อ๋อใช่ไอ้นี่
กูได้อะไรวะมันน่าสงสัยอะถ้ากูมีปืนอยู่แล้วอะแต่ถ้าเปิดซ้ำมันจะให้กูบอกว่าบัตร mythic อะ
ก็ที่มึงทำเมื่อกี้มันได้ไหมล่ะ
มันหมดเขตไปแล้วอะดิไม่ทันเปิดเลยอะ
ก็ไม่ได้ก็คือไม่ได้ไอ้เหี้ยก็กูมีของที่ผมเติมแล้วกูไม่ได้นี่ เนี่ยไอ้เหี้ยโกคอกเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ อ๋อใช่ไอ้นี่ไอ้ช่วงคริสต์มาสไอ้ตู้ลิเจน
โอ้หมดหมดเลยหมดเลย
จะเป็นตู้ห้าปืน ห้าปืนมันจะ
มีความสนุกดับเลยไอ้เหี้ย
เป็นเลเจนห้าเป็นเลเจนห้าปืน
ไม่ก็กูมีว่ะ
ซึ่งใช้อีเวนต์เดียวกันแบบไอ้ช่วงฮาโลวีน
เฮ้ย0 CP
มากันได้เลย
0 CP แต่รีตู้ได้ปืนอะไรดี
คิดว่าสวยสุดไรเหี้ยที่เหลือมันเน่าเลย
แน่นะ
เอออันนี้สวยสุดละ
เฮ้ย0 CP 0 CP
เจ็ดหัว เสร็จแล้วไว้ฟุบ
โอ้กระสุนหมด
มันเอามาขายครั้งเดียวใช่ปะไอตัวเนี่ย
ไม่มันเรื่อยๆแล้วแต่อารมณ์แม่ง
ซิมกับซิกมาอันที่หนึ่งรู้จักพาราจอ
เฮ้ย เฮ้ย
นี่นี่กันนี่
โอ้
อืมกันนี่
ไม่
นี่นี่นี่
นะลักกี้ดอไม่ขึ้นเหรอวะ
ซึ่ง
ไอ้ที่กูคือ
เฮียไม่นับด้วยลักกี้ดอ
ไม่นับไม่นับครับผมไม่นับแล้ว
เออ ไอ้เหี้ยก็ของมีแล้วอะเออแล้วให้มึงรักไก่ด้วยอะ
เว้ยเสียวเลย
ไม่ได้โง่เนาะ
<laughs>
อยู่สองดูกันเปิดสิอืม
เออเดี๋ยวไอ้เหี้ยแทนที่มึงจะเปิดตู้เหี้ยเนี่ยมึงได้ทั้งตู้เลยควาย
ไงนะ
ไม่ไอ้เหี้ยตู้ข้างล่าง
ไง
เออ
<laughs> ไม่เอาไอ้เหี้ย
ไอ้ควายแทนที่มึงจะเปิดตู้เหี้ยนี่มึงได้ทั้งตู้เลย5,000
ฮะ
CP มึงอะ
อืมลดราคาใช่ลดราคาด้วย
เออ
ลดราคาตลอดเลยอะนะ
เออเออ
เนี่ย 50%เนี่ยมึงก็มึงเปิ
นะเอาไปเปิด
ไม่
ดไอ้5,000มึงอะมึงก็เปิดพวกเหี้ยเนี่ยมึงก็เปิดได้หมดแล้วไอ้สัส
จบแล้ว
จบแล้วโทร
ไม่ยอมเช็คเดินดี
พอใจลบไลค์เลย
<laughs>
ดูดิ
ปวดปวดปวด
เปิดโคมเปิดโอเปร่าไอ้เหี้ย
ปวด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 โง่เหี้ยอายลบไลน์เลย
โอ้ยเนี่ย เออใช้
เปิด เปิดโคมเปิดโอเปร่าไอ้เหี้ยคอมระเบิด เติมอีกแล้วเปิด <laughs> ดูเลือกกำลังเล็งโปรอยู่
โหเฮียไปพอไอ้สัส
เว้ยแทนที่มึงจะเอาไอ้เหี้ยนั้นมึงก็จะได้ทั้งตู้แล้ว ทำไมมึงฉลาดน้อยอย่างไรเหี้ย แม่ง มึงยืนไว้ อยู่ใกล้ๆควยตีปากแม่งไงสัส
เอ้า อ๋อ ไม่เข้า
ไม่ ลงมาไม่จริงตรงไหนก็มีคน
ไปมันจะพากันไปเล่นไอ้เฮียติดแต่ไอ้หน้าเด็กเบรกแตก
เห็นบ่อยก็จะแบบนี้แหละ
นั่นก็จะรีเลย
เออเอ้าอันนี้
เฮ้ย
ไปกว่ากูจะหลุดนรกได้20 มกราป่ะ เออราวๆนั้นแหละ
15 วัน
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็ แล้วก็
เดี๋ยวดีจีบีโนเปิดกล้องคุยกันด้วย
ตรงทาวเวอร์มี
เฮ้ย
วิดีโอคอล
ตัวไหนแม่งสูงแม่งสูงล้นจอเลยโคตรเหี้ยเลย
ใส่กระเป๋าหลากสี
โอ้
เอ้ย นี่มันแบ็กนัว
เดี๋ยวตาใจก็ฟังโง่จนรู้ว่า เหมือน
เออเห็นของวอร์โซนเขามีบทเรื่องตัวละครต้นไม้ ใช่ไหม
โอ้ใช่ครับวันนี้ครับมองยากเลยครับมันมองแนวพื้นเนี่ย
ตัวละครที่ผอมที่สุดยิงทะลุตัวเงี้ยตาม hitbox อะ
เบอร์เบอร์เบอร์จะเรียกว่าของแม่งไม่รู้เลยเคยเหี้ยเลย
อืมมีความเป็นของอันนี้เริ่มพลาดด้วย คือใครมีโคตรดีอ่ะ
อยาก ไปดูอินสตา
อืม
สภาพเป็นตัวละครที่แบนฮามเลยไปเถอะเลย โกงเกินไป
ไอ้ยิงรู้ได้ฟาร์มดิลิทอะฟาร์มไอเนี่ยคอแลบอะ กินแม่งเคทุพังอันเนี้ย
ว่าดีนะ
แม่งปีกมันเลอะเลยเฮีย
ไปเลย
แต่
เนี่ยแม่งมองเห็นปีกไกลๆอะ
ตัวละครที่เนียนกับพุ่มไม้ที่สุด
เออมีตัวเดียวป่ะที่ดูเนียนอ่ะในโมบายอ่ะ
ไอ้โนไอ้นอไอ้ แบล็กนัว เดี๋ยว
แต่
เราโคตรอะมองโคตรยากอะทำเกินเนี่ย
แต่
ดำเกินไป
อืมแย่เกินแม่งสกินโกคนละ
เออ ต้องดูอย่างโฮมแลนเดอร์ดี อาร์แลนเดอร์เลย
แม่งเด่นที่ไหนอะ ไม่เราไม่ได้ไปไหนทำตาไร้โคตรเด่นอะแม่งขาวตัวเลยสกาย
คือดูแลโฮมแลนเดอร์
มีความ มีความคิด
เฮ้ยกูก็ได้
เฮ้ยกูได้
กูใช้ ไม่ใช่เพื่อนแทนเพราะว่ามันไอเกิน
ต้องกดโหลดด้วย
ไอ้ที่ไงที่เป็นเอลเนี่ยไอ้เหี้ยอะไรเมื่อกี้รวบได้ปีจูรู้
วิดีโอ
โอ้จบแล้วไอ้เหี้ยช่างแม่งเฟสไอ้สัส
เฮ้ยกิบากาลีอ่ะ
มันเคยทำเป็นไงบ้าง ปีจูอะ
เด็กโกไม่กระโดดโคตรไก่กระโดดไม่ดูเลย
ไปปิดไลน์อะไรเหี้ย
พอมันดูตรงกลางมา
มีแค่นี้แหละ